สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมูนะคะ อยู่อย่างซายสวยอย่างเซ้น วันนี้หมูจะพามาดูบ้านซายน์เนเจอร์สองนะคะ เมืองวะเมืองเลนอำเภอสันทรายนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลังนี้เป็นแบบ Flora X นะคะ ที่โอบล้อมด้วยข้างหน้าเป็นขุนเขาและทุ่งนาและข้างหลังก็ยังเป็นทุ่งนาอีกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในบ้านนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนแล้วก็วิวดีขนาดไหนไปดูเลยค่ะ หลังนี้นะคะเห็นเลยนะคะวิวข้างหลังหมูนะคะ จะเป็นทุ่งนาเดินออกจากบ้านมานะคะ ก็จะเห็นทุ่งนาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะคะ อยากได้บ้านที่แบบ private นิดนึงมีวิวธรรมชาติทุ่งนาแบบนี้นะคะ ต้องหลังนี้เลย หมูลืมบอกไปนะคะ หลังนี้ห่างจากตลาดปลาเหมือดเพียง สาม กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มอแม่โจ้นะคะ ประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ เข้ามานะคะก็จะเห็นทรายล้างนะคะ แล้วก็โรงรถแบบมาตรฐานนะคะ ที่เราทำไว้ให้ ยังมาพร้อมกับสเต็ปเบรกล้อแบบนี้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านเนาะว่าสวนของเราเนี่ยคะสวยขนาดไหนไปดูหน้าบ้านค่ะ มาดูกันที่สวนหน้าบ้านนะคะ ขนาดบ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ หกสิบเอ็ด ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าแปลนมีประมาณไหนนะคะ จะได้ดูว่าสัดส่วนบ้านเป็นประมาณไหนนะคะ จะเป็นออกแนวรูปตัว L นะคะมาดูกันต่อที่สวนหน้าบ้านนะคะ สวนหน้าบ้านเวลาเราวางตัวบ้านก็จะมีขนาดประมาณนี้นะคะ ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของบ้านนี้นะคะ ก็คือมีจุดที่นั่งพักตรงนี้นะคะ นี่เป็นมุมเซลฟี่ก็ได้ จุดพักขาก็ยังได้ <laughs> แล้วเดี๋ยวตรงนี้นะคะ มันจะมีจุดที่นั่งตรงนี้ แล้วก็ข้างบ้าน แล้วก็หลังบ้าน เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างบ้านนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ พอดี รถไถนานะคะ เขากำลังไถกบหน้านาเนาะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบสนใจหลังนี้และอยากเข้าอยู่นะคะ ในช่วง นาข้าวสุกนะคะ โอ้โห ทุ่งข้าวตรงนี้นะคะ จะเหลืองสวยมากเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขากำลังจะปลูกใหม่เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่หมูบอกนะคะ ก็คือจุดตรงนี้นะคะ สามารถนั่งพักขาหรือว่านั่งใส่รองเท้าได้นะคะ เวลาเราจะออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ ก็สามารถใส่รองเท้าตรงนี้ได้ วางของตรงนี้ได้ เพื่อจะไปที่รถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะเรามีจุดปลั๊กให้ด้วยนะคะตรงนี้สามารถนั่งชิลกินหมูกระทะหรือว่าอะไรเงี้ยแบบทำอาหารนอกบ้านนะคะตรงนี้เราสามารถมีจุดปลั๊กเสียบได้นะคะสะดวกมาก โครงการถือว่าใส่ใจมากเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านดีกว่าค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจุดเด่นนะคะใครที่ชอบบ้านที่เป็นช่องแสงเยอะๆนะคะแล้วก็เป็นกระจกที่สามารถเห็นวิวนะคะสามร้อยหกสิบองศาแต่จริงๆอันนี้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบก็รู้สึกว่าแบบดูได้ทั่วดูวิวได้ทั่วบ้านเลยนะคะมาในส่วนของโซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซน living นะคะที่จะสามารถวางทีวีไว้ตรงด้านนี้นะคะแล้วก็โซฟาติดกันนะคะก็จะเป็นในส่วนของ dining นะคะที่จะสามารถวางโต๊ะทานข้าวตรงนี้ได้เลยถือว่าตรงนี้เราให้มากว้างมากๆเลยสำหรับใครที่ใช้พื้นที่ใช้สอยนะคะข้างนอกห้องนะคะมากกว่าตรงนี้เหมาะมากๆเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะใครที่วางโต๊ะทานข้าวตรงจุดนี้นะคะจะเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยดูวิวทุ่งนานะคะตอนนี้ยังเป็น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในโซนห้องครัวกันนะคะ นี่เข้ามาเลย ห้องครัวนะคะก็จะแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดทำกับข้าวนะคะเป็นฮูดและเตาแก๊สนะคะจะอยู่ด้านนี้แล้วก็ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของฝั่งล้างนะคะมีซิงค์ให้หนึ่งพักหนึ่งหลุมเหมือนกัน สะดวกมากๆเลยสำหรับใครที่ทำอาหารนะคะเราก็จะสามารถเตรียมอาหารตรงนี้ได้แล้วก็เอาไปวางทำตรงนั้นได้ค่ะ ไปดูในส่วนของด้านนอกนะคะ วิวจะว้าวขนาดไหน ว้าวในส่วนของด้านหลังนะคะแล้วก็จะมีวิวทุ่งนาเหมือนกันบอกเลยหลังนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังจะมีทุ่งนาเหมือนกันเลยนะคะใครที่ชอบวิวธรรมชาตินะคะสวยมากเลยหลังนี้ต้องบอกต่อ อ่ะมาดูกันในส่วนของโซนซักล้างนะคะก็จะมีจุดปลั๊กก๊อกให้นะคะ และก็ท่อน้ำทิ้งให้ตรงนี้สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะแถมยังไม่พอนะคะเราบอกเมื่อกี้นะคะทางต้นคลิปนะคะว่าเรามีที่นั่งชิลด้วยตรงนี้อ่าเดี๋ยวนั่งให้ดูเลยนั่งชิล ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะแสงก็จะโอเคกว่านี้มันจะไม่ไม่ได้ร้อนมากเหมือนตอนนี้นะคะถ้านั่งตอนเนี้ยตอนเย็นอะโอเคเลยสำหรับตรงนี้นะคะนี่ แพนไปที่สวนนิดนึงโอ้โห สวยเลย นี่ ในส่วนของอ่าสเปซตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนี่ จริงๆอ่ะปิ้งย่างหน้าบ้านก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้สามารถยกจากห้องครัวนะคะ ออกมาตรงนี้ได้เลย เป็นโต๊ะปิกนิกหรือว่าแคมปิ้งก็ได้แนวนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดแท้งนะคะ ถังเก็บน้ำ สองพัน ลิตรนะคะ แล้วก็ปั๊มฮิตาชินะคะ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของห้องนอนนะคะ หลังนี้นะคะมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวหมูจะพาไปดูห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนอนที่หนึ่งกันเลยค่ะ นี่ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ห้องนี้นะคะมีขนาด สี่จุดห้า คูณ สามจุดสอง เมตรนะคะ พร้อมกับช่องแสง สอง จุดแบบนี้ และยังเห็นวิวทุ่งนาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ในห้อง Master Bedroom กันเลยค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะก็ให้ขนาดมามาตรฐานนะคะ แล้วก็ยังมีสุขภัณฑ์ American Standard ให้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกระจก temper และ rain shower ค่ะ สวยมากๆเลย ติดกันนะคะกับห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำที่สองกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำที่สองนะคะ ให้ขนาดแล้วก็ฟังก์ชันนะคะ เหมือนกับห้องน้ำที่หนึ่งเลยค่ะ ทั้งสุขภัณฑ์กระจก temper แต่จะไม่มี rain shower นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะติด rain shower ที่ห้องน้ำที่สองนะคะ ก็แจ้งกับหมูได้นะคะ หมูสามารถติดให้ได้ค่ะ ติดกันกับห้องน้ำที่สองนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่สอง ห้องนี้ก็มีความพิเศษสุดๆเหมือนกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันห้องนอนที่สองกันค่ะ โอ้โห ในส่วนของห้องนอนที่สองนะคะ จะเห็นได้ว่าเราทำกระจกไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะดูวิวทุ่งนาข้างหลังบ้านได้ด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวหมูจะเปิดให้ดูนะคะ อ๋อโห เป็นไงสวยไหมใครที่ชอบดูวิวในห้องนอนนะคะ จะเห็นวิวทุ่งนาแบบนี้เลยแล้วก็ขนาดห้องนอนของเรานะคะจะมีขนาดที่ สามจุดห้า คูณ สามจุดสอง เมตรนะคะไม่รวมกับระเบียงใครที่จะต่อเติมทำที่นั่งจิบชาจิบกาแฟนะคะหรือว่าใครที่ work from home นะคะก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวที่อยากทานกาแฟเนาะสามารถทานตรงนี้ได้นะคะเป็นมุมจิบกาแฟได้เลยอ๋อสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปนะคะบ้านหลังนี้นะคะกันที่หลังบ้านเนาะเพราะว่าหน้าบ้านของเรานี้เสียงกำลังดังอยู่เนาะไปค่ะ หมูยังติดใจวิวหลังบ้านแบบนี้เลยนะคะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิวอย่างนี้นานๆนะคะเรามาสรุปบ้านหลังนี้กันค่ะบ้านหลังนี้นะคะที่ดิน หกสิบเอ็ด ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำโถงกว้างๆแบบนี้เลยนะคะแถมได้วิวแทบจะหลักพันล้านเลยนะคะ ใครที่ถามนะคะว่าราคาของเราปีใหม่จะขึ้นราคาไหมบอกเลยราคาของเรายังอยู่ที่เดิมนะคะราคาหลังนี้นะคะ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะโหคุ้มสุดๆกับวิวแบบนี้นะคะใครสนใจนะคะสามารถติดต่อโทรนัดชมกับหมูได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ ค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ คลิปหน้าหมูจะพาไปรีวิวหลังไหนมาดูได้เลยค่ะวันนี้หลังนี้ วิวทุ่งนาแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราปิดคลิปที่วิวทุ่งนานะคะ บ๊ายบาย
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครๆบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครใครๆบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก คิว ดี เฮ้าส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช